อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลานะบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ซีรีส์บาปสามด่าน ในอิสลาม อี พี ที่ห้าวันนี้นะครับพี่น้องครับตอนนี้เราเองก็มาจาก มาอธิบาย เป็นคร่าวๆสรุปย่อยๆให้เข้าใจง่ายๆจากหนังสือสามด่านของอาจารย์ชลิฟวงศ์เสงี่ยมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย เพราะว่าอิสลามมีกฎหมายมีบาปมีระดับขั้นของบาปบางทีพี่น้องอาจจะเข้าใจว่ามีบาปเล็กกับบาปใหญ่แค่นี้ก็คือพอแล้วแต่จริงๆแล้วมีบาปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบิดอะห์ที่ทำให้ท่านสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมไปด้วย ขอโทษนะออกจากการเป็นอะลิสซุนนะห์ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกว่ามันจะมีบาปที่ว่าหนึ่งคือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมบาปด่านที่สองสิ้นสภาพจากการเป็นชาวอะลิสซุนนะห์ และก็บาปด่านที่สามสิ้นสภาพจากการเป็นคนดีนั่นเอง นะครับสามด่านในวันนี้นะครับวันนี้กำลังเข้าสู่เนื้อเรื่องที่ ค่อนข้างที่ว่ามุสลิมต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ากฎหมายที่เราจะเจอต่อจากนี้คือกฎหมายอาญาโทษอาญาครับ กฎหมายอาญาโทษอาญาหมายความว่าไงครับไม่มีการยอมความเป็นอันขาดใครก็ตามที่มีโทษเหล่านี้ยกเว้นว่าเขาจะต้อง กับเนื้อกับตัวก่อนที่จะโดนตัดสินนั่นเองเขาจะต้องเลิกดังกล่าวนี้ก่อนจะโดนตัดสิน อย่างเช่นยกตัวอย่าง คนขายยาบ้าเอาอะไรคนขายยาบ้า ถามว่าผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายโทษระดับไหน โทษใหญ่ไหมขายยาบ้า โทษใหญ่นะ ถ้าสมมุติว่ากี่กี่พันเม็ดเนี่ยกี่ร้อยเม็ดกี่หมื่นเม็ดกี่แสนเม็ดเนี่ยโดนมีบางทีโทษเนี่ยโทษใหญ่เลยนะครับบอกเลยโทษใหญ่ถามว่าถ้าหากว่าเขาเลิก เลิกขายยาบ้าก่อนเขาจะโดนจับ ตำรวจจะมีสิทธิ์จับเขาไหม ที่ที่โดนจับก็เพราะอะไรเพราะเขายังขายอยู่ แต่ถ้าเขาเลิกไปแล้วปุ๊บแน่นอนครับทุกอย่างที่เป็นโทษของเขาก็อาจจะเรียบร้อยครับไม่โดนไม่โดน เช่นเดียวกันมีโทษอะไรอีก ข่มขืนข่มขืนผู้อื่นผิดไหมครับตามกฎหมายผิดมีโทษไหมโทษจำคุก แม่เอาโทษมาเทียบกันนะระหว่างข่มขืนกับโทษยาบ้าเท่ากันไหม ตอนโดนลงโทษอ่ะ โทษโทษโดยกับกฎหมายไทยอ่ะเท่ากันไหมไม่เท่าอิสลามก็เช่นเดียวกันครับไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้าหากว่าท่านเองไปทำโทษในสิ่งที่เป็นด่านหนึ่ง ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมบาปของท่านหนักมากกว่าโทษของคนทำซีนาอีกครับ โทษของคนไปข่มขืนคนอื่นอีกครับ โทษยิ่งกว่าคนที่ไปโกหกพ่อและแม่หรือทรยศพ่อและแม่อีกนะ ขนาดนั้นเลยเพราะอะไรบาปด่านหนึ่งคือการทรยศต่อพระผู้เป็นเจ้า พอเราพิสูจน์แล้วว่าในโลกนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจุดเริ่มต้นสิ่งนั้นย่อมมีผู้สร้าง มนุษย์ มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีผู้สร้างโน้ตบุ๊กก็มีผู้สร้างทีวีก็มีผู้สร้างโทรศัพท์ก็มีผู้สร้างหนังสือมีจุดเริ่มก็คือมีจุดการตีพิมพ์ก็ต้องมีคนพิมพ์ครับ เช่นเดียวฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันครับเพราะโทษด่านหนึ่งคือการฝ่าฝืนต่อผู้สร้างดังนั้นโทษด่านหนึ่งจึงเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดอันนี้ให้ทราบเลยนะ ยิ่งกว่ามอ ที่เป็นประเด็นอีกนะครับ พี่น้องครับหรือบรรดาผู้ร่วมรับฟังครับตอนนี้เราเข้าสู่บาปด่านหนึ่ง ทวน บาปด่านสามเริ่มต้นเลยบาปด่านสามก็คือบาปเล็กบาปใหญ่ที่ยังไม่เข้าบาปด่านหนึ่งและด่านสองเช่นอะไรครับ กินเหล้าบาปด่านสามอ่า เป็นมุสลิมไหม สมมติเขาละหมาดห้าเวลาเป็นมุสลิมไหมเอาเป็นมุสลิม เป็นมุสลิม มีอะไรอีก การที่เขาดื่มเหล้าเป็นอะลิสซุนนะห์อยู่ไหม ถ้าเขาเชื่อว่าอัลเลาะห์ทรงอยู่เบื้องบนตามที่มติเอกฉันท์อุซูลอะลิสซุนนะห์เขาก็ยังเป็นอะลิสซุนนะห์อยู่ แต่เขามีบาปด่านไหนบาปด่านสามแยกให้ถูกนะ แม้เขาจะเป็นทำชั่วใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ไปข่มขืน อ่าไป อะไรอีก ไป แต่งตัวเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอ่ะก็บาปด่านไหนบาปด่านสามแต่ ถ้าบาปด่านสามจะขัดเถิบขึ้นมาเป็นบาปด่านหนึ่งอะทำยังไงอะ ทำไง บาปด่านสามเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นบาปด่านหนึ่งทำยังไงเอ่ย ถ้าหากเขาบอกว่าเนี่ยที่ฉันกินเหล้า บาปด่านสามนะโดยพื้นโดยพื้นเดิมเนี่ยเป็นบาปด่านสามบอกฉันนะเป็นมุสลิมแต่กินเหล้า ทำไมถึงกินเหล้าถ้าเขาบอกว่าอัลลอฮ์ห้ามโอเคเขาทำบาปด่านสามแต่ถ้าเขาบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยบอกว่าเนี่ย อัลลอฮ์ให้กับฉันแล้วยกเว้นฉันคนเดียวที่กินเหล้าได้ เอาละเป็นไง ด่านสามธรรมดากลายเป็นด่านหนึ่งเลย เพราะอะไรไปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์บอกว่ามันฮารอมไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายอ่ะ จะไปยกเลิกกฎหมายเป็นไงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโดนก่อนเลยครับไปผิดกฎหมายข้ออื่น ก็คือไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่มิอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ต่อมา ถ้าหากว่ามีไหมบาปด่านสามขึ้นกลายไปเป็นด่านสอง บาปด่านสามขึ้นไปเป็นด่านสองมันก็มี เช่นอะไรอ่ะบาปด่านสามขึ้นไปเป็นด่านสอง เช่น ความเชื่อ ความเชื่อเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ อ้าวแต่เขาทำไมไม่ถึงบาปด่านหนึ่ง เพราะเขายังมีความเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ให้เป็นผู้ให้ตายถูกไหมในขณะเดียวกันเขามีความเชื่อที่ผิดที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ อยู่ทุกที่ แต่เขาก็ไปทำชั่วและเขาก็บอกว่าเนี่ยอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ จากบาปด่านสามกลายไปเป็นแน่นอนครับเป็นด่านสอง เป็นด่านสองการกระทำที่ได้มาจากผลกระทบมาจากความเชื่อ ความเชื่อหรือการโค่นล้มผู้นำมุสลิมเนี่ย การโค่นล้มผู้นำมุสลิมจากเดิมเนี่ยผู้นำมุสลิมเขาอยู่ดีๆใช่ไหมไม่มีใครไปโค่นเขาแต่เขาโดนโค่นปุ๊บเป็นไง มันก็จะมีการโกลาหลมีนู่นนี่นั่นคนตายไหมเวลาทำการโค่นล้มผู้นำประท้วงอ่ะ ในต่างประเทศเนี่ยมีนะแต่ประเทศไทยนี่ก็ยังไม่เห็นอะไรขนาดนั้น ดังนั้นอิจมะมติเอกฉันท์ ว่าใครก็ตามที่โค่นล้มผู้นำมุสลิมแน่นอนเขาเป็น เป็นพวกมุบตะเดียเป็นพวกบิดาอะห์ทันทีทีนี้บาปด่านหนึ่งพี่น้องครับหรือผู้รับฟังครับบรรดาเยาวชนมุสลิมต้องใส่ใจนะบางทีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สอนอยู่ในระบบฟัดดูอีน ไม่ได้สอนอยู่ในระบบฟัดดูอีน มีอะไรบ้างครับที่เป็นบาปด่านหนึ่ง มีอะไรบ้างที่เป็นบาปด่านหนึ่ง เช่น ยกตัวอย่างการเย้ยหยันต่อบทบัญญัติศาสนา เย้ยหยันต่อบทบัญญัติบทบัญญัติศาสนาเช่น บทบัญญัติศาสนาเช่นเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรดีนะ อ่าเรื่องไว้เขา เรื่องไว้เขาเรื่องของการ อะไรประกอบพิธีฮัจญ์บางคนเขาบอกว่าเออนี่มุสลิมเขาก็มี การไปดูถูกการประกอบพิธีฮัจญ์ก็มีว่ามุสลิมเนี่ยไปทำไมทำการประกอบพิธีฮัจญ์ทำไมเพราะว่าการทำการประกอบพิธีฮัจญ์ไหนว่ามุสลิมไม่เคารพสักการะสิ่งอื่นใดแล้วไปฮัจญ์ทำไม ไปเดินจงกรมทำไม อ่าบอกมุสลิมไปดูถูกตัวเอง บางทีมีไหมมีไม่มีความรู้ก็ไปดูถูกเย้ยหยันคำสอนศาสนา ไว้เขาทำไมสกปรกยีอ่าเรียบร้อยนะครับไปเลย เพราะไว้เขาเป็นหลักการศาสนา นบีไว้เขา บรรดาซอฮาบะห์ไว้เขาบรรดานักวิชาการอิสลามไว้เขา นะครับและเป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างของท่านนบีนั่นเอง ต่อมา <coughs> เรื่องอะไรอีกอ่ะ เช่นปฏิเสธการฟื้นคืนชีพ บาปด่านไหน บาปด่านหนึ่งเลยนะ เพราะทำไมถึงเข้าบาปด่านหนึ่งฝืนอะไรกับพระองค์อัลลอฮ์ ฝืนยังไงกับพระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าการที่ท่านฟื้นคืนชีพได้ พระผู้เป็นเจ้าให้ฟื้น แต่การที่ท่านปฏิเสธการฟื้นคืนชีพเป็นการที่ท่านปฏิเสธต่อ การให้ฟื้นคืนชีพของพระผู้เป็นเจ้า ปฏิเสธต่อการมีความสามารถของพระองค์ดังกล่าวนี้แหละครับถือว่าเป็นการปฏิเสธส่วนหนึ่งของพระองค์อัลลอฮ์ดังกล่าวนี้เข้าบาปด่านด่านหนึ่ง ด่านหนึ่งนะครับ อืม ต่อมามีอะไรอีก แต่งตัวเป็นตุ๊ดเป็นใส่ฮิญาบสมมติเป็นตุ๊ดใส่ฮิญาบ แล้วก็บอกว่าอิสลามอนุญาตให้เป็นตุ๊ดอะไรอันนี้บาปด่านไหน บาปด่านไหน เดิมแล้วเป็นบาปด่านสามนะเป็นตุ๊ดเนี่ยธรรมดาตัวเองบอกยอมรับผิดโอ้โหฉันเป็นตุ๊ดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เออขอเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไปมาๆเป็นไงครับ เขาบอกไม่ได้ มันไม่ตรงกับของที่เราจะเอาไม่ตรงกับ นับซูจิตใต้สำนึกของเราอารมณ์ของเราอิสลามต้องเปลี่ยนแปลงบทบัญญัตินะเพื่อให้สอดคล้องกับอารมณ์ก็เลยบอกว่าดังนั้นเราต้องตีความศาสนาใหม่บอกว่าตุ๊ดอิสลามก็อนุญาต ทั้งๆที่อิสลามอนุญาตไหมอิสลามไม่ได้อนุญาตนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านเป็นและท่านยอมรับว่ามันผิด ท่านพยายามจะแก้ไขตัวเองอินชาอัลลอฮ์แล้วเราเองก็ไม่บูลลี่ไม่มีการดูถูกอะไรท่านนะเพราะท่านยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮ์นี่คือสิ่งประการสำคัญ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ยอมจำนนต้องการจะเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติดังกล่าวนี้เท่ากับว่า เท่ากับว่าเขาเองไม่พอใจในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงบัญญัติให้กับเขาจึงทำให้เขาตกอยู่ในบาปด่านหนึ่งได้ครับระวังนะ บาปด่านหนึ่งเลยนะ มีอะไรอีกครับ บาปหลักๆที่เราเห็นในยุคปัจจุบันเข้าข่ายบาปด่านหนึ่งผมแนะนำซีรีส์ของ Meem ถ่ายไปก่อนหน้าแล้ว เรื่องอะไรรู้ไหม สิบประการที่ทำให้สูญสิ้นการเป็นอันอิสลามหรือเป็นมุสลิม ที่ทาง Meem เนี่ยได้ สอนไปแล้ว ลองไปดูนะครับดังกล่าวนั้นอยู่ในบาปด่านหนึ่งทั้งหมดเลย บาปด่านหนึ่งใครก็ตามที่ทำคนนั้นสิ้นสภาพจากการเป็น มุสลิม มีอะไรบ้างครับหนึ่ง ตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งภาคียังไงอะตั้งภาคี ขอต่ออัลลอฮ์ในขนาดเดียวกันก็ไปขอต่อสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอื่นด้วย ดังกล่าวนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นการตั้งภาคีตกด่านด่านหนึ่งครับ ด่านหนึ่ง ข้อที่สองล่ะ สอง ผู้ที่ใช้สื่อกลางระหว่างอัลลอฮ์ เช่น เดินไปหากูโบวาลี ฟังให้ดีนะ เดินไปหากูโบวาลี แล้วบอกขอตรงๆกับวาลีเลยที่เป็นยุคปัจจุบันเนี่ยที่ขอเนี่ย ขอกับวาลีเลยวาลีคนเนี้ยที่ตายไปแล้วเนี่ยคนเนี้ย ขอกับอัลลอฮ์ให้หน่อย หรือว่าขอต่อวาลีเลยวาลี ขอไปขอต่ออัลลอฮ์ให้เลยถ้าขอโดยตรงอันนี้เป็นชีริกเลยนะ ชีริกด่านหนึ่งที่เป็นกฎข้อแรกอันนี้ด่านสองคือไอ้ขอโทษอันนี้คือด่านหนึ่งเหมือนกันแต่ใช้เป็นสื่อกลางเอาไปขอต่อวาลีและให้วาลีไปขอต่อต่ออัลลอฮ์อันนี้แหละครับด่านด่านสอง ด่านสองทั้งทั้งที่พระองค์อัลลอฮ์บอกว่าให้ท่านขอต่อฉันได้เลยโดยตรง ฟาอิซาอิสตะอันตะฟัสตะอินบิลละเมื่อท่านจะขอต่อข้าเมื่อท่านต้องการจะขอให้ขอต่อข้าได้เลย นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้นบีมูฮัมมัดมากล่าวกับพวกเรา นะครับ ประการต่อมานะครับ ไม่ยืนยันว่าคนหนึ่งคนใดเป็นกาเฟร อันนี้ เพราะอะไรเพราะเราบอกว่ายืนยันว่าเขาเป็นกาเฟรเช่น ไปบอกฟิรอูนเป็นมุสลิมอย่างเงี้ยอ่ะสมมุตินะไปบอกฟิรอูนฟิรอูนก็คือฟาโรห์ที่ถูก จมน้ำตาย ใช่ไหมในสมัยยุคสมัยของท่านนบีมูซาหรือโมเสสนะครับ จมน้ำตาย และมีคนไปบอกว่าเขาเป็นมุสลิมเพราะเขาในท้ายชีวิตของเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ่ะ เอาแหละ ถามว่าเขาเป็นมุสลิมไหมอัลลอฮ์บอกว่าเขาไม่ใช่มุสลิม เราก็ยืนยันไปตามนั้น นะครับ และก็ไม่ยืนยันว่าคนที่เป็นกาเฟรที่อยู่ที่เรารู้จักเนี่ย ว่าเขาเป็นว่าเขาเป็นมุสลิมเราก็ห้ามยืนยันเช่นเดียวกันนะครับ หรือไปเห็นบอกว่าเอ้ยศาสนาของเขาก็ดี ศาสนาคริสเตียนก็เป็นศาสนา เหมือนกันที่ดีเหมือนกับศาสนาอิสลามดังกล่าวนี้ก็ไม่อนุญาต นะครับ หรือไปบอกแนวทางอื่นดีกว่าอันอิสลามเนี่ยต่อมาบอยบอกว่าแนวทางอื่นดีกว่าอันอิสลามบอกประชาธิปไตย เสรีนิยมลิเบอรัลดีกว่าศาสนาอิสลามแนวทางที่ท่านนบีได้นำมาดังกล่าวนี้ก็ตกในกฎหมายผิดกฎหมายข้อแรกเช่นเดียวกัน ต้องระวังนะ ทำไงไม่ให้ผิดยอมรับว่ามันคือความผิด ยอมรับว่ามันคือความผิดยอมจำนนว่าดังกล่าวนี้คือความผิดแม้ว่าตัวเองยัง ยังกระทำอยู่ก็ตาม นะครับ ต่อมาข้อที่ห้า นะครับกฎข้อที่ห้าอันนี้เอามาจากสิบประการเลยนะ ผู้ที่รังเกียจ เกลียดชังต่อหลักการศาสนาอิสลามดังกล่าวนี้ทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้บาปด่านหนึ่งครับผม ต่อมาเย้ยหยันล้อเล่นดูถูกล้อเลียนกับหลักการศาสนาดังกล่าวนี้ก็ทำให้ ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้ทำคลิปทำรูปล้อเลียนศาสนาหลักการศาสนาอิสลาม ทำคลิปนะทำรูป Meem เนี่ย ไม่ใช่ Meem นี้นะคนละ Meem กันอีก Meem นึง ทำ Meem ล้อเลียนหลักการอันอิสลามก็ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้ครับแม้ว่าอ้างว่าตัวเองเป็นมุสลิมก็ตาม เอาอีกแล้วมีอีกอันนึงอีกมีอีกหลายอันเลยจริงๆอ่ะ การใช้ไสยศาสตร์ การเล่นแร่แปรธาตุไสยศาสตร์อะไรก็ตามแต่การเชื่อหมอดูหมอเดาการเรื่องของสิ่งที่มัน ไปใช้ชัยฏอนใช้สิ่งที่เป็น ไม่ถูกต้องดังกล่าวนี้อิสลามห้าม นะครับและใครก็ตามที่เล่นไสยศาสตร์ เล่นไสยศาสตร์ใช้ไสยศาสตร์ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้นะครับนี่คือบาปด่านหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีก ร่วมมือกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมมาฆ่าพี่น้องมุสลิมทำร้ายพี่น้องมุสลิม ดังกล่าวนี้ก็ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้ต้องระวังนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ตัวเองนั้นมีสิทธิ์จะออกจากบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม เมื่อเขาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยต้องมีกฎหมายเป็นคนไทยมีกฎหมายไหมมีกฎหมายกฎหมายของคนไทย คนที่จะเป็นคนไทยได้ต้องยอมรับในกฎหมาย คนที่จะเป็นมุสลิมได้ก็ต้องยอมรับในกฎบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าที่เรียกว่าชะรีอะห์ แต่ถ้าหากบอกว่าตัวเองมีอภิสิทธิ์เหนือชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์ทรงบัญญัติเอาไว้ดังกล่าวนี้บาปด่านไหนด่านหนึ่งครับทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมได้และก็ข้อต่อมาอันนี้หลายคนต้องระวังนะ ก็คือการที่ผินหลังให้กับศาสนาอิสลาม เป็นมุสลิมแต่ผินหลังให้กับอิสลามไม่เรียนรู้อะไรเลย ละหมาดเป็นมุสลิมแค่บัตรประชาชน เป็นมุสลิมแค่บัตรประชาชนหมายความว่าไงอะละหมาด ไม่มีบวชไม่เคยวันศุกร์ไม่เคยเลยแม้แต่วันเดียวอันเนี้ยโอ้โหหนักแล้วนะ หนักเลย บางทีเรายังเห็นเขาไปละหมาดวันศุกร์วันเดียวโอเคเขายังมีละหมาด ตรงนั้นเรายังมองว่าเขาเป็นมุสลิม แต่อันนี้ไม่มีละหมาดเลยบวชก็ไม่บวชจ่ายซะกาตไม่ต้องพูดถึงฮัจญ์ไม่ต้องบอกแล้ว นะครับทุกอย่างพังหมดเลยนะครับดังกล่าวนี้การหันเห หรือผินหลังให้กับศาสนาโดยที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เป็น วาญิบเลย เช่นละหมาดบวชจ่ายซะกาตที่เป็นวาญิบพื้นฐานดังกล่าวนี้เสี่ยงทำให้เขาคนนั้นตกอยู่ในบาปด่านที่หนึ่งนั่นเองดังนั้นนะครับพี่น้องคนที่รับฟังในวันนี้ตรวจสอบตัวของเราว่ามีบาปหรือเปล่าที่ตกทำให้เราสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมที่อยู่ในบาปด่านหนึ่งระวังนะ ระวังนะโดยเฉพาะการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อว่ามีแนวความคิดอื่นที่ดีกว่าหลักการศาสนาอิสลามทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่เข้ามาร่วมสมัยในยุคของเราและท่านเองจะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นวัคซีนป้องกันท่านเรียนรู้กฎหมาย ท่านเองเรียนรู้กฎหมายเพื่อไม่ให้ท่านนั้นทำผิดกฎหมาย เช่นเดียวกันอิสลามมีกฎมีระเบียบ เรียนละหมาด เราก็ต้องเรียนเรื่องของสิ่งที่ทำให้เสียละหมาดด้วย เรียนการเป็นมุสลิมเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการสิ่งที่ทำให้ท่านสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมด้วย นะครับ ดังนั้นนะครับในวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะพี่น้อง คนที่ร่วมรับฟังในวันนี้นะครับถึงช่วงของเวลา Meem สามคำถาม อี พี ที่ห้า นะครับตอนนี้ด่านที่หนึ่งแล้ว ตั้งคำถามคำถามที่หนึ่งการเย้ยหยันหลักการศาสนา ตกด่านใด กอไก่ บาปด่านหนึ่งเป็นบาปด่านหนึ่งอ่าบาปด่านหนึ่งคือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ขอไข่ บาปด่านสอง สิ้นสภาพจากการเป็นชาวอาลิสซุนนะแต่เป็นมุสลิมอยู่ คอควายบาปด่านสามเป็นมุสลิมชาวซุนนะแต่มีบาปใหญ่ บาปด่านสามเป็นมุสลิมชาวซุนนะแต่มีบาปใหญ่ ดูดีๆนะครับคำถาม ข้อที่สอง ตัวอย่างใดคือตัวอย่างของบาปด่านหนึ่ง ตัวอย่างใดคือตัวอย่างของบาปด่านหนึ่งกอไก่ มุฮัมมัดเชื่อว่าอัลกุรอานเป็นพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ ของพระเจ้า มุฮัมมัดเชื่อว่าอัลกุรอานเป็นพระดำรัสของพระเจ้า ขอไข่บังอูด ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพ เพราะ ให้เหตุผลด้วยให้เหตุผลด้วยเพราะเกิดมามีเพียงชีวิตเดียวและตายครั้งเดียว มีมาชีวิตเดียวและตายครั้งเดียว ขอควาย บังอาจ เชื่อว่าความดีและความชั่วมาจากตัวของเขาเอง บังอาจเชื่อว่าความดีและความชั่วมาจากตัวของเขาเอง เอาละ นะครับความความจริงหรือข้อถูกต้องมีข้อเดียวนะครับ ระวังให้ดีนะ ต่อมาข้อที่สามครับ ข้อใด ข้อใดถือว่าถ้าทำแล้วสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ข้อใดถือว่าถ้าทำแล้วสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม กอไก่ฮัสซันโกหกพ่อแม่พี่น้องเพื่อขอเงินไปเที่ยวกับสาว ฮัสซัน โกหกพ่อแม่พี่น้องเพื่อขอเงินไปเที่ยวกับสาว ขอไข่อาลีแต่งหญิงใส่ฮิญาบและบอกว่าอิสลามต้องตีความการเป็นตุ๊ดให้อนุญาต อ่า อิสลามต้องตีความอนุญาตการเป็นตุ๊ด คอควาย มุสลิมอันนี้คนชื่อมุสลิมนะ มุสลิมแวะเที่ยวงานเมาลิดนบี และร่วมพิธีกรรม เป็นงานประจำปีของมุสลิม คอควายมุสลิมแวะงานเที่ยวงานเมาลิดนบี และร่วมพิธีกรรมเป็นงานประจำปีของมุสลิม คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงหนึ่งนะ คำตอบที่ถูกต้องมีเพียงหนึ่งสังเกตคำถามดีๆนะครับอย่าโดนคำถามหลอกนะครับ คำตอบมีเพียงหนึ่งนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวใครก็ตามนะครับที่ตอบคำถามถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์ ตอบคำถามร่วมรับรางวัลจากพวกเราได้ผมเองก็ไม่รู้นะว่ารางวัลเป็นอะไร นะครับอาจจะเป็นหม้อกระทะ ก็ได้ ลองตอบมาก่อนนะครับ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์